อะไรกักๆนะ
แม่เราแบบ
เพื่อนเรามีอะไรจะบอกเพื่อน
ว่าไง
เราต้องการตัวนายแล้วเรามั่นใจว่าถ้ากูขอป่วยป่วยเขาไม่ว่ากูเพื่อน
ต้องการตัว
วันที่17เรามีตีหนึ่งไว้เพื่อนเรามีแข่งอะไรนะเพื่อน
ใช่เพื่อน
วันที่18เราขอยืมตัวนายเดี๋ยวได้ไหมเพื่อนแม่เราขอเราไว้อะ
ไปไหนเพื่อน
ซัมเมอร์เพื่อน แม่เราเปิดซ่องที่ซัมเมอร์เพื่อนเขาอยากให้นายไป test
โอ้
แม่เราบอกว่าแม่เราบอกว่าไม่ใช่18บวก20บวกนะ25บวกเพื่อน
โอ้โหเรา test ให้ได้นะถ้าไม่มีกล้องเราสาบานเราเล่นสุดเลยอ่ะปอกเลยอ่ะ
มันเป็นห้อง private เพื่อนอาจจะเป็นกล้องเราอีกเพื่อนได้ไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอากลัวกลัว
กลัวทำไมเพื่อนโอ๊ย
โอ๊ย
โอ้
โอ้ขอโทษครับ
รุ่นใหญ่พี่เกศขอโทษพี่
ไอ้โ
โอ้พี่เกศ
ควาย
จะลองรถใหม่เลย
โอ้แล้วดูขับมอเตอร์ไซค์กันเฮ้ยรถอะไรรถอะไร
อ่ะคันเท่าไหร่พี่เกศคันเท่าไหร่อ่ะ
7 ล้าน
ฮะ
7 ล้าน
7 ล้านอะไร
ไม่จริงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดูพี่แข่งกับต้อยคันหน้ามาดูเลย
ผมขอดู
อะไรอ่ะรถอะไรล้อไม่หมุนน่ะงง
อุ้ย
มันเหมือนพวกอยู่ในการ์ตูน
ฮัลโหลครับพี่ต้อนสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เอ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ยพี่ทำไมชุดสีขาวก็คือไงเนี่ยพี่ชาย
อ๋อมาจัดน้องฟ้าสักหน่อยครับจะมาจัดน้องฟ้า
จัดน้องฟ้า อันนี้ฟ้ารักพ่อหรือเปล่าครับพี่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยใครเลือนน่ะเอ้า
มันโดนเลือนเลยวะ
โอ้โดนเลือนโอ้รุ่นใหญ่มึงโดนกูนะบอกนะ
ไหนพี่เกศรถคัน7 ล้านนะพี่ไหน
พี่แข่งกันพี่แข่ง
เอาเงี้ยเองเดิมพันไหมว่าใครจะชนะมา
เอางี้พี่แข่งกันนีออนพี่แข่งกันนีออนปลอมผมไหมพี่ เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ไม่ไหวเพื่อน
ยกให้ยก
เฮียยกรถพี่ต๊อดทรงเชงเกินใครจะเล่นด้วย
ไหนนีออนปลอมเองเหรอเล่นเอากับพี่ได้นะมา
มา
พี่เกตแรงจัดเลยโกยา
หน้าคุกนะหน้าคุกนะ200,000
มาไปก่อนแล้วกูไม่มีสัจจะมีหมูโจรกูไปแล้ว
โดนแซงชัวร์ คว่ำไปแล้ว
เข้าไปหนึ่งเพื่อน
ไอ้โกกลับไปเขาไม่ตามแล้ว
คืออะไรอ่ะ ฮัลโหลเราได้200,000ไม่ได้เพื่อน
รู้
เฮ้ยเหมือนโดนบิดเลยอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
เขารันไม่ผ่านอ่ะเราได้ดิอย่างเงี้ยเพื่อน
ฮัลโหลพี่เกตแบบพี่เกตแบบนี้ได้200,000ไม่ได้พี่
ไม่ยางมันมีหมาตัดหน้า
โอ้ยเหี้ยใครทำไม่พี่มันมาเล่นตรงนี้น้ำมาไฟแดงนี้ไฟแดงตรงนี้ไฟแดง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไม่นับไม่นับไปนะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ฮัลโหลพี่วะฮัลโหลพี่ไหวไหมเนี่ย
ถึงเส้นชัยไงเราพร้อมกัน
พี่ตอนใจเย็นหน่อยพี่อย่าเพิ่งสับยกพี่ไป อย่าสับยกเอ้ยโหโดนยกโอ้สวย
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยไอ้โกรถนีออนอ่ะ
อะไรเนี่ย
บูทหน่อย สวย
สวยโกสวย
เฮ้ยโก เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนสับยกเพื่อน
พี่เกตมาดูพี่เกตดิ
เฮ้ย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 มาได้ไงอ่ะ เฮ้ย
เหี้ยไปบ้าโคตรตี้ไอ้โก
เฮ้ย ไม่มาได้ไง
โอ้ยเหี้ยเวฟป้าคนติ้งไงโก้ไอ้เหี้ย
กูบูทเต็มที่แล้วเพื่อนมาได้ไง
โอ้ยโดนเวสป้า
โอ้ควายเฮีย
ซื้อจากไหนไอ้โกอยากได้อ่ะเพื่อน
7 ล้านตอน
7 ล้านจริงเหรอ
7 ล้านจริงเหรอไอ้เหี้ย
พ่อมึงอะรถเฮียอะไร7 ล้านน่ะ
น่าจะอยู่ระยะนั้นน่าจะวิ่ง25 26อ่ะกูดูจากทรงแล้ว
โอ้โห
แล้ววิ่ง2215ห่างเราขนาดนั้นอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
แดกเป็นทุ่งเร็วได้300อ่ะกูว่า โหไม่เห็นฝุ่นเลยเพื่อน
ฮัลโหลครับไอ้อันนี้เหมือน
สักกัน300อ่ะ
เฮ้ยเหมือนโดนหลอกเลยรถอะไร300ได้ไงอะพี่
จริงรถเป็นแรง200,000นะครับ
เท่าไหร่นะ
โอ้ยเท่าไหร่พี่เกศ
เอ้ยไปซื้อตอนไปซื้อไปตอนไปซื้อไปซื้อ
ไม่ใช่200,000มาถึงอ่ะมึงอาจารย์กู200,000
อ้าวคืออะไรครับเมื่อกี้มันหลายรอบพี่เมื่อกี้มันพี่เมื่อกี้พี่โกงผมไปสองสามรอบ
ตอนแรกเองออกตัวก่อนไง
ผมขายคันนี้ไปซื้อเวปป้าดีกว่าว่ะไม่
เดียวไปซื้อมาจากไหน
มีกี่คันนะมีกี่คันนะพี่
10 คันในประเทศมันเป็นกิจกรรมอ่ะ
อ้าวแล้วเอามากิจกรรมไหนอะพี่
พี่ซื้อต่อเขามา
คันนี้นั่งได้คนเดียวอันนี้ได้สองคัน
ซื้อมา7 ล้าน
ตำรวจนะมีขายครับตำรวจโกไปซื้อดิตำรวจมีขายใช่ไหมใช่ใช่มันไม่ขาย
เขาแจกกิจกรรมไหนพี่ตอน
แบบใครแชร์ใครแชร์หน้าเพจแล้วก็เหมือน
โอ้ยเฮียกูจำได้แล้วตอนไม่มีกิจกรรมแชร์
โอ้โหแล้วเหมือนรถแมวเวป้าก็เฟี้ยว
โอ้ดิมันมีคนขาย 6.5 อยู่ก่อนหน้านี้
6.5 ล้านกับ
แต่ว่าพี่ซื้อมา 7.2 แต่ว่าตำรวจมันขาย 10
ไอ้ดุ๊ก
10M มันไม่ขาย
ไอ้ดุ๊กมึงดูมอไซค์ดิ
กล่องซ่อม
ทำไมโมเดลมันเหมือนรถการ์ตูนเลยวะมันเหมือนแบบ
บอกเลยว่าเหมือนรถการ์ตูน
ไอดี937
ดูดิล้อไม่หมดได้มึงดู
พี่ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทรงไม่น่าแรงนะพี่
ลงรถนิดเดียวเองแรงนั่งสองได้ด้วยหนึ่งสองสามอุ้ยไปก่อนเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
ไอ้โกโดนแดกโดนแดกไปแล้วมาแล้วไอ้โกไอ้โกเฮล่ามาแล้ว
เย็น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 เฮ้ยเรา
ให้กูหน้าแดงกูให้ขอหน้าแดงนะ
ไม่เอาเพื่อนยา
แตก
เขาสับยกอยู่ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้ยสับยกโอ้ยโกไอ้โกมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วผีร้ายมา
ไอ้โกมุดขอบไอ้โกมุดขอบโอ้ควายอ่ะไอ้โกมุดขอบเลย
มุดขอบอยู่ กูโดนแดกทุกคันโอ้ควาย
โอ้ควายเดียวก็กากควาย โอ้ยกูไม่ไหวเลยเนี่ย
มันไม่ไหวโอ้ยรับให้หน่อยคันหนึ่งเอาจริงไหมเอาจริงไหมป้า โอ้รถยังกาก มันก็ไปเลยเจอ ไปเลยเจออยู่เลยจุ๊
ไป7 ล้านเลยเหรอไอ้ไฟ
โอ้ย
จะให้มึงไปลองยิงยางพี่เกตสักหน่อยกูอยากรู้ยางมันแตกไหมโก้ลองยิงยางดิ
โอเคโอเคป้า
มันไหนวะไอ้เหี้ย
พี่เกตขอลองยิงยางหน่อยพี่มันแตกไหมอะยาง
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกแล้วมันขับ
ลองยิงเลยลองยิงอ่ะ
แล้วมันขับอะไรได้มั่งอะพี่
ขับดีลองขับ
มาเดี๋ยวผมลองยิงก่อน
อ่ะ ไม่แตก
พี่เกต
คืออะไรพี่เกตอ้าว
พี่ยิงไม่โดนพี่ยิงไม่โดน ซ่อมด้วยซ่อมด้วย
คืออะไรอะพี่หลอกน้องเหรอเอ้ย
ถ้ายิงขับใช่ไหมแล้วยกล้อมันเอ้าตออ๋อกล่องซ่อม
เขาไปพารถยังอ่ะใช่เขาไปพาก่อน
ไปเลยพี่ไปพาเลย
ขับไม่ได้
มันขับได้พี่ขับได้พี่ไป
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงอ่ะต้องลงก่อนทุกคน มันบัก
อ๋อรถพัง พี่เกมผมลองเลยนะไอ้ดุ๊กลองไหมเพื่อนดุ๊กลองไหมเพื่อนดุ๊กลองไหม
มันต้องไปคนเดียวมันถึงจะแรงถ้าสองคนก็ได้แต่ยิ่งยกล้อ
เฮ้ยฮะ เอ้า
อย่าเพิ่งยกตัวนี้
คืออะไรอะพี่
อย่าเพิ่งยกออกตัวไปยกกลางทาง
ทรงค่าง่ายจังเลยพี่คันเนี่ย
เออลองไปยกกลางทางไปยกกลางทางลองยกกลาง
เฮ้ย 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 ว้าว เฮ้ย300ต้องเดินยกปึ๊บกระดกเฮ้ยกูตาย ยางแบนคืออะไรครับ ยังไม่แบนครับคนดูเป็นอะไรเนี่ย เจอเดินกระดกสวย มา พี่รถมาโคเอ้ย
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แม่งกูรังสับยกเลยอุ้ย โอ้โหชิแม่โคตรแรงเลยสัตว์ ชีวิตจริงตายแล้วมันตายมันตายแหละใครเอาเวสป้าไปจูน27มันก็ตายแล้วคนดูเฮีย อุ้ยเลี้ยวไปเลี้ยวเลย พี่เกศผมวิ่งได้300เอ้ยพี่เกศโทษทีพี่เอ้ยพี่เกศผมวิ่งได้300พี่
ใช่หรอ
เออเมื่อกี้
ยิ่งยกมันยิ่งแล้วมันบูทเนินด้วยนะ
ผมเกือบตายเมื่อกี้พี่ตอน300อ่ะ
ไอ้ก่อนซื้อไว้สักกันไว้เพื่อน
พี่เกศตำรวจมีผมไหมไอ้ตอนมาหาตำรวจดิ
โพสดิโพสดิโพสดิตำรวจมันไม่ขายหรอก
เขาเรียกว่าอะไรพี่คันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะลองถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
เอ้ยกูถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปบอกรับซื้อคันเนี้ย เอาคันนี้เอ้ยนั่นไงคันนั้นไงโกเอาไป
ไม่ใช่คนไม่ใช่พี่ไม่ใช่ แค่เหมือนพี่แค่เหมือนพี่โอ้งอม เราไปสอนอเลยเฮียเผื่อมี
โอ้โหเรามันก็เท่เลย
ไอ้มันเท่จริงไอ้เฮียคืออะไรอ่ะ
ไอ้กลุ่มว่าเอามันแต่มันเล่น story ไม่ได้นะเพื่อนไม่ต้องซื้อหรอกกูลืม
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
พี่โกรับเท่าไหร่ครับ
น้องชายอยากขายเท่าไหร่ครับอันนี้
มันเป็นของแม่ผมอะพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
แม่เราชื่ออะไรอ่ะ
แม่ผมอยู่ในแก๊งผมนี่แหละพี่
เราอยู่แก๊งอะไรน้องชาย
แก๊งใจเย็นครับ
ใจเย็นหรอพี่รับสัก5 ล้านได้ไหมน้องชาย
ผมไปเสนอแม่ผมให้นะ
ใจเอางี้แม่เองอยู่ไหนน้องเดี๋ยวพี่ไปคุยแม่เองเลย
เดี๋ยวผมโทรตามแม่ก่อนเพราะแม่
โอเคน้องโอเคน้องรู้เรื่องน้อง ตลอเขาบิดเล่นกัน10-20 M ใช่หรอ ฮัลโหลครับตำรวจมีขายไหมครับคันเนี้ยครับผม
ติดใจอะดิโก
โอ้ยอยู่ตรงนี้มีแต่รุ่นใหญ่เว้ย
ขายไหมขายไหมมีกี่คัน
พี่ชาย
มีกี่คุณตำรวจมีกี่คันนะครับคันนี้
มันมี10 คันนะลองวนเรื่อยๆอ่ะ
ของโอโซนอ่ะอีกคันนึงมันของเมียจ่ามะนาวอ่ะ
เมียจ่ามะนาวขายไหม
โอ้เมียจ่าขายไหมครับอย่างนั้นนะครับ
เมียจ่ามันคงไม่ขายหรอกมั้ง
ไม่จ่าบอกว่า
นั่นก็มี3 คันแล้วตอนนี้นั่นขาด7 คัน
เออค่ะ7 คันอยู่กับใครบ้างอ่ะ
ลองไปหาตามประชาชน
โอ้ยพี่โกสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีครับ
พี่โกขอคุยด้วยหน่อย
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะครับ
ไม่ขอคุยแค่ตรงเนี้ย
พี่ซื้อมา7 ล้านอ่ะตอน
มันก็7-8 ล้านแหละมั้งพี่เกณฑ์เนาะประมาณนี้แหละมั้งพี่
พี่ซื้อมา7 ล้าน
ผมให้ 9M ได้ไหม
คือผมถามหน่อยนะว่าเสื้อลายลักษณ์เนี่ย
ครับผม
เสื้อลายลักษณ์นะอันเนี้ยคือถ้าตัวผมอ่ะผมอยากเป็นแบบ influ แล้วผมอยาก cover คนดังคนนึงอ่ะที่ชื่อโกลี Official อ่ะ ทีเนี้ยเสื้อราคาเท่าไหร่
799ครับรวมส่ง799ครับ
799หรอ
ใช่ลดแล้วนะน้องชายตอนแรกพี่ขาย
ต้องรอได้งานคือผมอาจจะ cover จริงๆนะเพลงเนี้ยอยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่เติมเนี่ย พี่โก
มันพอจะเท่ไหม
เท่จัด คือถ้าเต้นคือแบบดุกดิกน่ารักจัดเลย
เฟี้ยวอ่ะจอย
พี่ดุกจริงนะ ผมบอกเลย คือผมอยากซื้อเลยอะเสื้อตัวเนี้ยผมใส่แล้วผมรับตึงชัวร์
โอ้เมื่อกี้โกขับได้300ขับยังไงวะนั่นอ่ะ
ผมกระแทกเนินพอมันมีเนินพี่ใช่ไหมผมก็ยกอีกทียกตอนเนินเลยพี่
อ๋อยกตอนเนินใช่ไหม
พอ300แล้วผมก็ล้มเลยพี่ ใช่ครับพี่ชายแรงจริงครับพี่ ไอ้จอย
หืมว่าไงพี่
799รวมส่งน้องชาย
ไอ้ก่อนไปจกแคปกันก่อนไหมเพื่อน
ได้เพื่อนเฮ้ยเราไม่ไปเล่นหรอกเหรอเพื่อนเราโดนเพื่อนด่านะเพื่อนไอ้เฮ้ย
ไปจกแคปกันไหนเพื่อน แค่มันปรับเวลาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยรถมันแรงจริงนะพวกเมียกูชอบแน่เลยว่ะขันเมื่อกี้ตอส
รออะไรมึงเตรียมตังค์มาเลยเมียมึงเอาแน่
จริงไอ้เหี้ย เหมือนพวกรถรุ่นใหญ่อ่ะเพื่อน
ไอ้หนูไอ้
เฮ้ยรถอะไร
รถอะไรอ่ะ
รถอะไรเนี่ยเฮ้ยมันมีรถอะไรอีกอ่ะ
รถอะไรอ่ะเอาเว้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตอส
ตอสทำไมแมวลิตอสแมวลิ
ฮะ อะไร
ในทวิตเนี่ยเพื่อนทวิตเนี่ยเพื่อนมึงเงียบไหมเหรอ
ก็ซื้อหน่อยไม่ตังกินนมแล้ว
ใจเย็นเพื่อน
ใช่รถป้ารถพี่
แต่ตอนนี้ปัดรถโชว์
สวย
ไม่ตังกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
เป็นไร
ก็ตอแหลอีกแล้วไอ้เหี้ย
จริงๆเดินไปหลังตู้เย็นใช่ป่ะแล้วกูทุบมาม่าแล้วกูฉีกผงกูกินไป
ตอแหลจัดอันนี้ตอแหลจริงนะ
ไม่ตอแหล
อยากรวยแล้วบอกไม่มีอะไรกิน
สาบานเลย
ไม่ใช่อะไรอ๋อไม่ใช่กบ
เคแล้ว เคแล้ว
พี่ให้เงียบเลยน้องชาย ฮัลโหลน้องชาย
ไอ้โจ๊ก
เออน้องชายถ้าเองอยากขาย GM เองลองมาโทรมาหาพี่ก่อนนะอย่าขายคนอื่นนะน้องโอเคไหม
ได้พี่
บอกเองบอกแม่เองนะแล้วถ้าเองแล้วเพื่อนแม่เองมีอีกคันไหมพี่อยากได้สัก2 คันว่ะน้อง
มีคันเดียวเลยพี่มันมีกันน้อยอ่ะ
หรอมันมี10 คันน่ะสัก5 6 M มาได้อยู่ลองคุยลองโทรหาพี่ดูนะโอเคไหมน้อง
ได้ครับเดี๋ยวรอแม่ผมมากันนะ
ได้ครับได้ครับ กูซื้อปุ๊บแล้วป้าอยู่ที่กูแล้วป้าแล้วพอป้ามาให้โอนให้ป้าโอ้โหชิล ป้าก็ให้ตังเบนฟิตซาฮา